Refinery West exit sealed. Lockdown in place.
เอาละครับก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมเจ็ดครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมเออเอเลี่ยนปะทะพรีเดเตอร์แล้วครับเอ่อ อี พี ที่สามแล้วนะครับถ้าเกิดผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วย หรือทำอะไรผิดต้องขออภัยด้วยเช่นกัน แล้วก็ผมเพิ่งปรับไมค์ใหม่นะ ก็รอบที่สามแล้วเป็นการปรับครั้งที่สามถ้าเกิดมันมีเสียงอะไรแปลกๆต้องขออภัยด้วยแล้วกัน หรือเสียงเอ่อไมค์ระเบิดหรืออะไรก็ได้แต่ก็ขออภัยแล้วกันล่วงหน้านะครับเอาเป็นว่าไม่พูดว่าทำไมเริ่มกันเลย ว้าวโอ้ยเหี้ย สัก อ๋อหวัดดีเพื่อน ไปไหนตัวเองมึงก็ กูต้องยิงมึงใช่ไหมเนี่ย
You reading me, rookie?
อ่า
I thought I'd lost you back there. I'm riding shotgun in the Typhoon, but I can't get a lock on your location. This jungle's dense, but we'll find you.
อ๋อเพื่อน เละหน้าดูนะเดี๋ยวฉันชาวภารกิจนายเองไม่ต้องห่วง
Get to a transmitter tower.
เพื่อน
Power it up and stay nearby. We'll zero in on that.
น่าจะ ทำให้มึงตายตาหลับแล้วแต่ว่า โอเค ตามคอนเซปต์เดิมของช่องเราตามหาของก่อนเลย ช่างแม่งเนื้อเรื่องก่อน ที่อันตรายวะ อ๋อลืมกดทีเปิดไฟฉายเออใช่ โอเคหาของก่อนแล้วกันหามีของดี ภาวนาว่าจะเจอกระสุนไม่ก็อะไรบางอย่างตอนเนี้ย เพราะว่าผมโอ้ เปิดไฟแฮะ บรรจุกระสุนให้พร้อม โอเค อุ้ย ก็ความเดิมตอนที่แล้วของเรานะครับก็ทำการกำจัดนางพญาเอเลี่ยนแล้วนะซึ่งไม่รู้ว่าน่าจะโดนแบบย่างสดไปไปเพียงที่เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เราต้องตามหาเอ่อตามหาของก่อนแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า ยังไงอะ ต้องเจออะไรบ้างเราต้องเตรียมพร้อมให้ดีขึ้นหน่อยโอ้ตรงนั้นตรงข้ามมันมีของเดี๋ยวเราค่อยเก็บ โอเคตรงนี้เรายังเรายังเพิ่งไปไปยุ่งกับเขาดีกว่าเราเก็บของของเราดีกว่า โอเคเจ็บนิดนึงทนนิดนึง เป็นทหารต้องอดทนเว้ยอดทนอดกั้นเว้ย แต่กูขี้เกียจอดทนว่ะกูเจ็บ <laughs> เออ อยู่ไหนวะ มีเมาฟรีตรงนี้เราครบแล้วโอเค ขึ้นไปได้คนหนึ่งอะไปช่วยเพื่อนเพื่อนยิงอะไรวะ ไปช่วยเพื่อนเร็วๆๆเขายิงอะไรอยู่วะ เหนื่อยง่ายมากอะไรวะ sniper อ้าวเฮีย โอ้โห เละเป็นขี้เลย ไอ้สัตว์เพื่อนแตกแล้วกูจะทำยังไงอะ เย่บอย sniper เล็งให้ด้วยคลิกขวาค้าง โอเค Sniper โลกอนาคต รีบงัดก่อนเลย ยืนยัน เรียบร้อย
West exit opened.
โอเคไงต่อเปิดประตู Open เฮียประตูอย่าเปิดประตู เริ่มทำการเปิดอะไรอย่าง โว้ว อยู่ไหนวะ เฮียมีพ่นกดได้ด้วยเหรอ โอเครอดตัว บรรจุให้พร้อม โอเคเดินต่อ เก็บของชิป เสียงอะไรวะ ยาน ยานตกหรือยานจะมาจอดวะ ทำไมเหมือนนั่น โอเคเดี๋ยวเราต้องรีบ เดินหาอะไรบางอย่างก่อนตอนนี้เดี๋ยวเราหาของให้หาหาของให้ครบก่อนเพราะว่าตอนนี้ ให้เรามีกระสุนเยอะๆหน่อยแล้วก็ค่อยสู้กับมันทีเดียวมันจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากเพราะว่าทรัพยากรที่เราตามหาที่สุดก็คือกระสุนตอนนี้เราขาดแคลนกระสุนที่เหี้ย sniper กระบอกนี้ แต่เอาเป็นว่า สิ่งที่อันตรายที่สุดตอนนี้ก็คือ Predator เว้ยซึ่ง Predator อ่ะมันหาล่องหนได้ด้วยเว้ยประเด็นอ่ะพอว่าล่องหนได้มันก็ต้องยังไงอ่ะเราจะมองด้วยตาเปล่าไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้ไฟฉายไม่ก็คลื่นอินฟราเรดจับความร้อนของมันนะ แต่เอาจริงๆอันตรายกว่า อันตรายกว่า Predator มันก็ไม่รู้สิมันจะมีอะไรอันตรายกว่า Predator ไม่ก็เอเลี่ยนอ่ะ สองตัวเนี้ยอันตราย เป็นไปได้เราไม่ควรยุ่งกับพวกแม่งดีกว่าแต่ทำไงได้ โอเวนคำ โอเคยังไงต่อย่างไข่ย่างไข่ให้สุก โอเคปลอดภัยละ เกือบไปแล้วไม่ล่ะ โอ้ย ไข่พวกนี้ไม่ต้องยิงทิ้งหรอกมั้งเพราะว่ามันตัวอ่อนมันไปแล้ว โอเคเดินต่อ มีอะไรไหม โอเคใช้ sniper สองดีกว่า เพื่อความปลอดภัยทรัพย์สินของเรานะ เราต้องยิงไข่มันให้หมดก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันมีตัวอ่อนด้านในไม่สิต้องเรียกว่าไอ้ facehugger อยู่ในไข่อ่ะ มันเราชิบหายแน่เว้ยมันอาจจะ one shot เราก็ได้เพราะว่า พุ่งแม่งตามตามในตามในหนังนะคือแบบ ถ้าเกิดโดนไอ้ facehugger เกาะเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะรอดนะเว้ยนอกจากต้องไวอ่ะต้องมือไวแบบต้องไวสุดๆอ่ะถึงจะเอาตัวรอดจากไอ้เฮียนี่ได้อ่ะ ไอ้ตัวเกาะหน้าเนี่ย โอเค Hacker Man กดรหัสปุ๊บ Hacker Man ไง โอเค คอนเซปต์เดิมของเรา ต้องเฝ้าอ๋อนึกว่าต้องนึกว่าต้องคุ้มกันไอ้เครื่องนี่ถอนแล้วกันขอบคุณครับที่ให้รหัสฟรีปิดให้ ด้วย
We've got a signal.
โอเค
Triangulating your position now.
ยังไง ต่อ ยังไงต่อเอ่ย
This is the Typhoon. Signal received. Moving to your location.
We'll be flying over your position in five, four, three,
ทู
two.
วัน
Look up, rookie.
ยังไง
Time to hitch that ride home.
ไปทางไหน
Shit! We are taking fire! We are taking fire! Can't see the shooter. Do the fucking firing down there!
ยังไงยังไงครับยังไงครับจ่าครับยังไงครับต่อ โอ้โหอ้าวเฮียล่วง
We're hit! We're hit! Mayday! Going down! Break!
ไปไหนไอ้เชี่ยชิบหายละโอ้โห ล่วง ยังไงทีนี้ทำยังไงอะทีนี้ โอเคล่วงนิดนึงไปวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็ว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 ตามลูกศรไปก่อน โอเคอ๋อติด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  โอเคโอเคเหนื่อยเหนื่อยหน่อย ทางไหนเอ่ย ให้ไปด้านในเหรออ๋อนี่นี่นี่ โอ้ยเกือบไปละ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ปืนกลเหรอ อ้าว อ้าวเชียแล้ว เปลี่ยนเป็นปืนกลได้ก็ไม่บอกกูไอ้สัตว์ โอเค กล้องวงจรเปิดประตูเรียบร้อย มีอะไรเอ่ยในตรงประตูไม่ไม่น่าจะมีหรอกมั้งแต่เรารีบไปดีกว่า เวรกรรม แม่งไม่รู้ไอ้เหี้ยมันเนียนมากเลย ถ้าเกิดไม่สังเกตในแผนที่เราตายแน่ เฮ้ยไปไป เฮ้ยเชี่ย เชี่ยเลย มึกหมด ปุ๊ หมดยังวะ โอเครอดละ หมดแล้วมั้ง แต่อย่าชะล่าใจ เพราะข้างเพราะที่นี่มันอันตรายไง โอ้ย โอเคหัวแตก เรียบร้อยปลอดภัยแล้ว มั้งนะ โอเคยังไงต่อ บรรจุกระสุนให้พร้อมเหมือนได้เหมือนได้สู้กับไอตัวอีกตัวตัวที่แบบ ไม่รู้สิน่าจะมีตัวเคี้ยอีกแล้วเอามาละ จ้าเอ๋ เฮ้ยเฮ้ย ยิงไม่โดน โอ้เชิดเวนมันอยู่ไหนวะ โอ้ยเกือบโดนกูละ โอเคนี่ไปดีกว่า
Private?
เชี่ยตกใจ
Private,
มีถัง แก๊สด้วย
you don't know me, but I have a proposal for you.
ถ้าไม่แถวนี้มีถังแก๊สเยอะ วะโอเค
If you help me,
ชัดเจน
I will get you to your friends. My name is Katya. I am... I was the designated administrator for this colony.
I am not for อะไร
It is imperative that I retrieve the data contained within the main building up ahead.
ขอบคุณมากเลยครับ เป็นการแบบ อ่าเชิด
I need you to find the power node and use it to bring the servers in the control building back online.
พลังงานอยู่ไหน วะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮียโอเค บรรจุกระสุนให้พร้อม ไอไอก้อนไอก้อน energy อยู่ไหนวะ
There should be a power node in one of these smaller outbuildings.
อยู่ในสักที่แล้ววะ โอเคถอดจากตรงนี้
Take the power node to the control building. I've marked it on your H U D.
จะมีอะไรไหมวะ โอเคเสียบบรรจุเรียบร้อย
Thank you, Private. The building has power. Move upstairs and bring the network online.
โอเค ยังไงต่อ ต้องขึ้นไปชั้นบนสินะแล้วก็น่าจะมีจ้าเอจ้าเอฟ <laughs> ไอ้เหี้ยอันตรายวะ จะทำยังไงดีวะ เฮ้ยเฮ้ยกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว สะดุ้งเลย มันต้องดักอย่างนี้ มันต้องเล่นมุกดักควายอย่างนี้ อ้าวเอาไอ้เหี้ยนึกว่าจะยิง นึกว่าจะยิงผ่านกระจกได้เวน
Establishing the connection. I am connected. Thank you. I have access to the links I need.
ขอบคุณ อะไรนักหนา เนาะ
This is it. The doors are now opening.
อ่าอ่าอ่าป่ะ ชิป เอาเชี่ย Predator
Get out of there, Private.
เอาเวแล้ว แม่งอยู่ไหนวะ
I do not know what that creature is.
ไอ้เคียต้องสู้กับ
Please leave.
Predator มึงอยู่ไหนวะ ไอ้เคียไอ้เคีย ไอ้เคียคนเผ่าไอ้เคียชนเผ่าต่างดาวอยู่ไหนวะ
It's gone. But be careful. I need you.
โอเครีบไปดีกว่า มัวชักช้าก็น่าจะตายไวขึ้น โอเคขอ shotgun ศักดิ์สิทธิ์กูคืนมานะ โอเคตันนี่นะ โอเค
The data you have given me,
โอเค
it concerns Carl Bishop Wayland,
ไงต่อ วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
one of the directors of the Weyland-Yutani
วิ่งวิ่งวิ่งต่อวิ่งต่อเหนื่อยเพียงใดต้องวิ่งต่อ
Mister Weyland has always had a secret agenda.
วิ่งต่อไปซาโตชิ
It was only recently that I learned of its true extent.
โอเค ชึบ
There is movement ahead.
โอเคโอเคเร็ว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  เร็ว
I will allow you to concentrate.
เดี๋ยวข้างหน้าต้องมีอะไรแปลกๆเราต้องรีบวิ่งไป
Stay safe.
ตรงนี้มีป้อมปืนแต่พังละ โอเค อยู่ไหนเอ้ยเร็ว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  เสียงยังไงวะ โอเครอละ ฮู้เกือบไปละ ฮึบ โอ้ย มึงหมดไอ้เหี้ย เร็วเร็วเร็ว อยู่มุมอ่านแล้วน่าจะปลอดภัยแล้ว โอเค โอเคน่าจะไม่เหลือแล้ว เชียร์ ไอ้เชี่ยมึงยังไม่ตายอีกเหรอ
Android.
แอนดรอยเหรอ
They are illegal. This is
พักกิวโอ้ยโอ้
forever twisting the rules.
อื มไอ้เหี้ย ตอนตายยังทำให้ชิบหายได้ขนาดนี้ โอเคทางไหนต่อต้องอ๋อ โอเคเปิดประตูตรงนี้โอเค โอ้ย โอเค
There are more ahead. Aim for the limbs. Their bodies are more heavily armored.
เชี่ย เหนื่อย โอ้ย จากหลังเหรอเฮ้ยเชี่ยหลังนี่วะ ยังไงยังไงพี่ยังไงพี่หลบ step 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 จูบ step จูบ
The tunnel has collapsed. We have suffered greatly from seismic activity in this area.
ระเบิดอีกรอบปะวะ โอเค
Look for a way past the debris.
พวกแม่งระเบิดพีชีพได้ด้วยเป็นเป็นตัวที่น่าน่ารำคาญมากเลย ยังไงต่อ เดี๋ยวลองเช็คไปด้านบนดีกว่าหามีของไม่มาไม่น่าจะมีแล้วทางตันโอเคลงไปด้านล่าง โอเค